สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมไปเจอข่าวข่าวหนึ่งมาครับ เกี่ยวกับบัตรคนจนครับ ว่าจะมีการชะลอการลงทะเบียนรอบใหม่ครับ จึงรีบนำมาแจ้งให้ทราบกันครับ ต้องขอบคุณข่าวจากเพจสวัสดิการทันข่าวไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ก่อนไปถึงเนื้อหาครับ ถ้าใครเห็นปุ่มกดติดตามมุมด้านล่างขวามือของวิดีโอนี้ครับ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมครับ รบกวนฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทราบว่ามีปุ่มนี้ขึ้นในวิดีโอ แล้วก็คนติดตามช่องผมน้อยกว่าช่องข่าวปลอมซะอีกครับ และสำหรับใครที่กดแล้วครับ ผมขอบคุณมากครับ เอาละฮะ เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันครับ เนื้อหาข่าวเขาบอกแบบนี้ครับ ชะลอโครงการลงทะเบียนทำบัตรคนจน ซึ่งก็น่าจะหมายถึงการลงทะเบียนรอบใหม่เนาะ ที่มีข่าวมาตลอดตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้ว แล้วก็เตรียมสานต่อเติมเงินเข้าเพิ่มกำลังซื้อและคนละครึ่งเฟส 4 ครับ โดยจะเริ่ม 1 มีนาคม 65 ต้องบอกก่อนครับว่านี่เป็นแค่ข่าวเบื้องต้นเนาะ เพียงแต่มันเป็นข่าวที่มาจากเพจสวัสดิการทันข่าวครับ ซึ่งเป็นเพจแจ้งข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐภาคประชาชนที่เชื่อถือได้ มีผู้ติดตามถึง 450,000 คนครับ ผมจึงนำมาเสนอให้ทราบกันโดยผมวิเคราะห์แล้ว ก็มีโอกาสนะครับที่ข่าวนี้จะมีความเป็นไปได้ เพราะอย่างแรกครับ ถึงป่านนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนครับ เรื่องนโยบายของการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ทั้งที่ตั้งท่ามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมันก็ทะแม่งทะแม่งอยู่เนาะ ถูกไหม ว่าทำไมมันถึงช้าขนาดนี้ ยังไม่มีแม้กระทั่งการชงเรื่องเข้าครม.ครับ ตามที่ผมได้บอกไว้ในคลิปที่แล้ว อย่างที่2ครับ ความชัดเจนเรื่องของคนละครึ่งเฟส 4 ซึ่งค่อนข้างแน่ชัดแล้วว่ามีแน่ โครงการนี้มีแน่นะ แล้วก็จะมีช่วงประมาณเดือนมีนาถึงเมษา65 ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่สอดคล้องกับข่าวนี้เช่นกัน คราวนี้ครับก็เหลือแค่ว่าข่าวนี้ถือเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่รอการลงทะเบียนรอบใหม่อยู่ไหม สำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมอยู่ครับ ก็น่าจะเป็นข่าวดีเนาะ เพราะเงินเพิ่มกำลังซื้อเดือนละ 500 บาทเนี่ยถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ก็อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่ยังไม่มีบัตร และรอการลงทะเบียนรอบใหม่อยู่ ซึ่งเท่าที่ผมไปอ่านคอมเมนต์ในโพสต์นั้นนะเนาะ โพสต์ของข่าวโพสต์นั้นน่ะ ก็มีอยู่ 3 ทางใหญ่ๆครับ คอมเมนต์เป็น 3 แนวใหญ่ แนวที่1ก็คือเห็นด้วยกับแนวทางนี้ นะ กลุ่มที่2ครับบอกว่าทำไมไปเริ่มตั้งมีนา ทำไมเริ่ม1มีนาทำไมไม่เริ่มซะ1กุมภาไปเลยเนาะแบบที่2กลุ่มที่3ครับบอกว่าขอเราชนะไม่ได้หรอ แล้วทุกคนในช่องผมอะฮะคิดเห็นยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้อ่านคอมเมนต์ของทุกคนจริงๆเนาะรู้สึกเหมือนทำช่องแล้วสนุกขึ้นนะครับ และอย่างที่บอกครับเรื่องนี้เป็นแค่ข่าวเบื้องต้นเท่านั้น ฉะนั้นผมจะติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดครับแล้วก็จะนำมาเสนอให้ทุกคนได้ทราบทันทีที่มีความคืบหน้าอื่นๆต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ